สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์อีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนครูเมย์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสัตว์น่ารักนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปออกกำลังกายตอนเช้ากันค่ะ วันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปเล่นโยคะกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ชื่อท่าภูเขาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ยกมือขึ้นสองข้าง นับขนานกันแบบนี้นะคะ แล้วนับหนึ่งถึงห้าพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ท่าที่สองนะคะ ชื่อท่ายืนแอ่นหลังค่ะ ทำคล้ายๆกับท่าภูเขาเลยนะคะ ให้เด็กๆยืนหันข้างนะคะ แล้วก็ชูมือสองมือ เป็นระนาบเดียวกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆยืนแอ่นหลังค่ะ นับหนึ่งถึงห้าพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สามนะคะ ชื่อว่าท่าต้นไม้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เอาขา ยกขึ้นหนึ่งขาแบบนี้นะคะ มือประกบกันแบบนี้ชูขึ้นสูงๆแบบนี้นะคะ นับหนึ่งถึงห้าพร้อมกันนะคะ เด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ คือท่าที่สี่ค่ะ ท่าดาวนะคะ ให้เด็กๆยืนแยกขาออกจากกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็งอเข่าเล็กน้อยนะคะ มือสองข้างกางออกแบบนี้ค่ะ นับหนึ่งถึงห้าพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆเล่นโยคะกันไปแล้วนะคะ ออกกำลังกายตอนเช้าเด็กๆจะร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทาน น้องไข่เจียวตอนรักสัตว์นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานสนุกๆกันเลยค่ะ
น้องไข่เจียวเป็นเด็กดี รักสัตว์ มีความเมตตาต่อสัตว์ เพราะคุณครูสอนว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้ มีหัวใจ มีชีวิตเหมือนกับมนุษย์ เราไม่ควรเมตตาต่อคนเพียงอย่างเดียว แต่ควรเมตตาต่อสัตว์ด้วย น้องไข่เจียวรักสัตว์ทุกประเภท โดยเฉพาะสัตว์ที่มีขนฟูๆ เช่น หนูตะเภา กระต่าย หมาและแมว แต่เพราะที่บ้านเลี้ยงไม่ได้ น้องไข่เจียวจึงมักจะไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านของเพื่อนๆ วันนี้น้องไข่เจียวไปเล่นกับแมวที่บ้านของสายไหม วันนี้สายไหมทะเลาะกับพี่สาวเลยอารมณ์ไม่ดี ตอนเล่นกับแมวก็เลยเผลอตีแมวแรงๆ น้องไข่เจียวสงสารแมว เลยบอกสายไหมว่าให้เล่นกับมันเบาๆหน่อย น้องไข่เจียวบอกกับสายไหมอีกว่า แมวถูกตีมันเจ็บก็เลยร้อง สายไหมเองถ้าถูกตีก็คงเจ็บเหมือนกัน ไม่มีใครอยากถูกตี เพราะถูกตีแล้วเจ็บ แมวเองก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสายไหมก็ไม่ควรตีแมวเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยง หรือไม่ได้เลี้ยง ก็ควรที่จะดูแลมัน เมตตามัน ไม่ควรจะไปทำร้ายมัน น้องๆคนไหนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม ก็ต้องเลี้ยงดูด้วยความรักใคร่เอ็นดู และไม่รังแกมันนะคะ ตอนที่คิดจะแกล้งมัน ก็ลองคิดดูว่า ถ้าเป็นเราถูกแกล้งแบบนี้บ้าง คงรู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะไปแกล้งมัน ถ้าเผลอทำไปแล้ว หรือทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็ให้จำไว้เป็นบทเรียน อย่าทำแบบนี้อีก
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆฟังนิทานน้องไข่เจียวตอนรักสัตว์กันไปแล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าน้องไข่เจียวมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กๆนะคะ คนไหนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านนะคะ ต้องมีความรักสัตว์นะคะ ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะ สัตว์เลี้ยงของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงกันเลยนะคะเด็กๆ สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่คนเลี้ยงไว้เพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆนะคะ เช่น เลี้ยงไว้ดูเล่น เลี้ยงไว้ใช้งาน หรือเลี้ยงไว้เป็นอาหารค่ะ สัตว์เลี้ยงก็จะแบ่งได้เป็นสามประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือสัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แมว สุนัข และปลาสวยงามต่างๆค่ะ สัตว์พวกนี้นะคะ เราจะเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินและผ่อนคลายนะคะ ประเภทที่สองนะคะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เป็ด ไก่ หมู และก็วัวนะคะ สัตว์เหล่านี้นะคะ เราสามารถนำเนื้อมาทานทำอาหารได้นะคะ แล้วก็ไก่กับเป็ดนะคะ สามารถออกไข่มาให้เราทานได้ค่ะ และประเภทสุดท้ายก็คือประเภทที่สามนะคะ คือสัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ช้างเราจะเอาไว้ลากซุงนะคะ ส่วนควายเราจะเอาไว้ไถนาค่ะ และม้าเราจะเอาไว้ลากเกวียนหรือเป็นพาหนะไปในที่ต่างๆได้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูเมย์ก็จะมีตัวอย่างลักษณะของสัตว์เลี้ยงมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือน้องแมวค่ะ น้องแมวจะมีสี่ขานะคะ กินปลา หนู และก็อาหารเม็ดค่ะ จะอาศัยอยู่ในบ้านกับมนุษย์เรานะคะ เด็กๆไปฟังเสียงร้องของน้องแมวกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือสุนัขค่ะ สุนัขมีสี่ขานะคะ กินอาหารเม็ดและก็ข้าวเป็นอาหารค่ะ จะอาศัยอยู่ในบ้านกับมนุษย์นะคะ หรืออยู่ในบ้านของสุนัขค่ะ ไปฟังเสียงสุนัขกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวต่อไปนะคะก็คือไก่นั่นเองค่ะ ไก่นะคะจะมีสองขาเอาไว้เดินค่ะ ส่วนปากของเขานะคะจะมีลักษณะแหลมๆเล็กๆค่ะ เขาจะกินข้าวเปลือก ธัญพืช และก็ไส้เดือนต่างๆนะคะ จะอาศัยอยู่ในเล้าหรือสุ่มไก่ค่ะ เด็กๆลองไปฟังเสียงไก่กันนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือเป็ดค่ะ เป็ดนะคะจะมีสองขาค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับไก่เลยค่ะ แต่ว่าขาของเขาจะใหญ่กว่าไก่นะคะ แล้วปากของเป็ดเนี่ยจะมีลักษณะที่แบนๆค่ะ กินข้าว ธัญพืช และปลาเป็นอาหารค่ะ จะอาศัยอยู่ในเล้าเป็ดนะคะ เด็กๆไปฟังเสียงเป็ดกันเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะที่คุณครูอยากให้เด็กๆรู้จักก็คือวัวค่ะ วัวมีสี่ขานะคะ กินหญ้าเป็นอาหาร จะอยู่ในคอกค่ะ เราไปฟังเสียงวัวกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวต่อไปนะคะก็คือเจ้าหมูนั่นเองค่ะ หมูนะคะจะมีสี่ขา ลักษณะของเขานะคะจะตัวอ้วนๆ มีสีชมพูอ่อนๆนะคะ จมูกของเขานะคะจะมีรูกลมๆสองรูอยู่ตรงกลางนะคะ กินกล้วย มะละกอ ผักสดต่างๆค่ะ จะอาศัยอยู่ในเล้าหมูนะคะ เด็กๆไปฟังเสียงหมูกันเลยนะคะ สัตว์ตัวต่อไปนะคะก็คือม้าค่ะ ม้านะคะมีสี่ขา ลักษณะที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็จะมีผมแผงอยู่บนหัวนะคะ ยาวลงมาถึงคอค่ะ กินหญ้าและพืชต่างๆเป็นอาหารนะคะ จะอาศัยอยู่ในคอกค่ะ เด็กๆเคยได้ยินเสียงม้ากันไหมคะ ไปฟังเสียงม้ากันเลยค่ะ สัตว์ตัวต่อไปนะคะก็คือแกะค่ะ แกะนะคะจะมีสี่ขา และลักษณะขนของเขานะคะ ก็จะมีขนที่หนาฟูฟูทั่วตัวสีขาวค่ะ กินหญ้าใบพืชผักเป็นอาหารนะคะ จะอาศัยอยู่ในคอกแกะค่ะ เด็กๆไปฟังเสียงแกะกันเลยนะคะ และสัตว์ตัวสุดท้ายนะคะก็คือปลาค่ะ ปลานะคะจะมีครีบและหางนะคะ เอาไว้ว่ายน้ำและก็ดำรงชีวิตอยู่ในน้ำนะคะ อาหารของเขานะคะก็คือ สัตว์ตัวเล็กๆนะคะ และตะไคร่น้ำค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะจะเลี้ยงปลาเอาไว้ดูเล่นค่ะ แต่ก็มีปลาบางชนิดนะคะที่เลี้ยงเอาไว้รับประทานนะคะ ก็คือ ปลานิล ปลาดุก ปลาช่อน เป็นต้นค่ะ การป้องกันอันตรายและความปลอดภัยจากสัตว์นะคะ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้นะคะ บางครั้งเราไม่สามารถคาดเดาอารมณ์ของเขาได้นะคะ บางครั้งเขาอาจจะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียว เด็กๆนะคะก็ต้องคอยระมัดระวังนะคะ อันตรายที่เกิดจากสัตว์เหล่านี้นะคะ ดังเช่นตัวอย่างในคลิปที่คุณครูจะให้เด็กๆชมต่อไปนี้ค่ะ ประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์นะคะ ก็คือเอาไว้เป็นอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไก่แล้วก็เป็ดนะคะ ไก่และเป็ดเนี่ยออกไข่มาให้เราได้รับประทานนะคะ แล้วก็ยังได้กินเนื้อของไก่แล้วก็เป็ดด้วยค่ะ อีกประโยชน์หนึ่งของสัตว์นะคะ ที่เป็นอาหารก็คือน้องวัวนั่นเองค่ะ วัวนะคะจะให้นมนะคะมาให้เราดื่มค่ะ แล้วก็เนื้อของวัวเราก็สามารถทานได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ใช้งานนะคะ อย่างเช่นควายนะคะ ควายจะช่วยทุ่นแรงในการไถนานะคะ ส่วนม้านะคะ ม้าจะช่วยลากเกวียนค่ะ หรือใช้เป็นพาหนะไปในที่ต่างๆได้ค่ะ ต่อไปก็เป็นประโยชน์จากสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ อย่างเช่น แมว สุนัข กระต่าย แล้วก็ปลาสวยงามค่ะ สัตว์เหล่านี้นะคะ เด็กๆจะเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกมีเพื่อนคลายเหงาค่ะ เมื่อเด็กๆเลี้ยงสัตว์เหล่านี้แล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะ หมั่นดูแลเอาใจใส่ ให้ความรักความเมตตานะคะ ให้อาหารทุกวัน แล้วก็ดูแลทำความสะอาดด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คุณครูเมย์จะให้เด็กๆทายภาพเงาปริศนาของสัตว์ค่ะ เด็กๆลองดูกันนะคะว่าภาพเงาปริศนาที่เด็กๆเห็นนั้นเป็นของสัตว์อะไรกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เงาของใครเอ่ย Cow วัว Cow วัว เงาของใครเอ่ย Horse ม้า Horse ม้า เงาของใครเอ่ย Sheep แกะ Sheep แกะ เงาของใครเอ่ย Hen แม่ไก่ Hen แม่ไก่ เงาของใครเอ่ย Rabbit กระต่าย Rabbit กระต่าย เงาของใครเอ่ย Donkey ลา Donkey ลา เงาของใครเอ่ย Goat แพะ Goat แพะ เงาของใครเอ่ย Dog สุนัข Dog สุนัข เงาของใครเอ่ย Duck เป็ด Duck เป็ด เงาของใครเอ่ย Cat แมว Cat แมว กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะให้เด็กๆถ่ายภาพคู่กับสัตว์เลี้ยงของตนเองค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงไม่เป็นไรนะคะ คุณครูเมย์ให้วาดรูปสัตว์ที่เด็กๆอยากเลี้ยงค่ะ และระบายสีให้สวยงามนะคะ ใครเสร็จแล้วส่งผลงานเข้ามาในไลน์กลุ่ม ให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมผลงานกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ